เปิดภาพทายาทในตระกูลเบลล่าราณีหลังพาเปิดตัวเรียกแทนตัวเองแบบนี้ เป็นหลานชายสุดที่รักของนางเอกซุปตาเบลล่าราณีแคมเปญอย่างน้องเก้นที่ตอนนี้อายุครบสามขวบแล้ว และเพิ่งจัดงานฉลองวันเกิดไปหมาดๆ เป็นภาพที่น่ารักหนักมาก เมื่อสาวเบลล่าราณีโพสต์ภาพพัฒนาการของหนูน้อย น้องเก้นเก้นสุดที่รัก พร้อมแคปชั่นสุดซึ้งว่า Happy Birthday เก้นเก้นนะครับ เป็นคนดี ร่าเริง สดใส แข็งแรง เป็นที่รักของแม่แม่กับยายยายและทุกคนตลอดไปนะครับ แต่อาจจะเป็นเพราะสาวเบลนั้นใช้คำเรียกตัวเองว่าแม่แม่ และอาจจะสร้างความเข้าใจผิดนิดๆ จนมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นถามตรงๆว่าเขาเป็นอะไรกัน จนแฟนๆ ต้องเข้ามาชี้แจงแทนว่าน้องเก้นเก้นเป็นหลานชายสุดที่รักของเบลล่านั่นเอง โดยเบลล่าได้โพสต์ภาพพร้อมทั้งเขียนข้อความว่า Happy Birthday ย้อนหลัง เกเก้นหมาม้าวันนี้ป๊าป๊าอีกไม่กี่วัน รวมยายด้วยไหมอีกสองวีค ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีของทั้งบ้านเลยนะ Always be by each other's side no matter what มีความสุขมากๆนะ รัก หลังจากนั้นต่างก็มีแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นน่ารัก แม่ของเก้นน่ารักมากที่สุด น่ารักมาก แม่ของเก้นสุดหล่อ และคอมเมนต์อื่นๆอีกมากมาย